เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าจะมีประเทศฝั่งยุโรปและอเมริกาประเทศไหนที่รายได้น้อยกว่าประเทศไทยบ้าง ปัจจุบันประเทศไทยรายได้เฉลี่ยของประชากรตกปีละ 260,000 บาท หรือเฉลี่ยตกเดือนละ 21,000 บาทต่อเดือน ซึ่งวัดจาก GDP per capita โดย IMF 2023 เรามาลองเปรียบเทียบกันดูว่าประเทศฝั่งยุโรปและทวีปอเมริกาจะมีประเทศไหนที่รายได้น้อยกว่าประเทศไทยบ้าง รู้แล้วต้องตกใจอย่างแน่นอน งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 15 ประเทศในยุโรปและอเมริกาที่รายได้น้อยกว่าไทย จะมีประเทศไหนกันบ้าง มาดูกัน 1. ประเทศเบลิส ซึ่งเบลิสตั้งอยู่ในอเมริกากลาง ประชากรราว 400,000 คน รายได้เฉลี่ยต่อปีของประชากรเบลิสตกอยู่ที่ 254,000 บาท เฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่ 21,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง 2. โคลอมเบีย โคลัมเบียเป็นประเทศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาใต้ ประชากรราว 51.52 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของประชากรต่อปีตกอยู่ที่ 248,000 บาท เฉลี่ยตกเดือนละ 20,000 บาทต่อคนนั่นเอง 3. จาเมกา ประเทศจาเมกาเป็นประเทศในแคริบเบียน อเมริกากลาง ประชากรราว 2,800,000 คน รายได้เฉลี่ยของประชากรต่อปีตกอยู่ที่ 243,000 บาทต่อปี และเฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่ 20,000 บาทต่อเดือน 4. เอกวาดอร์ ประเทศเอกวาดอร์เป็นประเทศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในทวีปอเมริกาใต้ ประชากรราว 17.8 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 231,000 บาทต่อปี เฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่ 19,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง 5. ประเทศโมลโดวา เรามาดูประเทศฝั่งยุโรปกันบ้าง ซึ่งประเทศโมลโดวาเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคยุโรปตะวันออก ประชากรราว 2.61 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อปีของประชากรชาวโมลโดวาตกอยู่ที่ 228,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าเฉลี่ยตกเดือนละ 19,000 บาทต่อเดือน 6. ประเทศโคโซโว โคโซโวเป็นประเทศเกิดใหม่ในทวีปยุโรป ตั้งอยู่ในคาบมหาสมุทรบอลข่าน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ประชากรราว 1.8 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของคนโคโซโวต่อปีตกอยู่ที่ 210,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าเฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่เดือนละ 17,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง 7. ปารากวัย กลับมายังประเทศทวีปอเมริกาใต้ ปารากวัยตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ประชากรราว 6.7 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 28,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่ 17,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง 8. ประเทศซูรินาม ซูรินามหรือซูรินาเมเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางเหนือในทวีปอเมริกาใต้ รายได้เฉลี่ยคือ 22,000 บาท เฉลี่ยต่อเดือนตกเดือนละ 16,000 บาทต่อเดือน 9. เอลซัลวาดอร์ เมื่อได้ยินชื่อประเทศนี้เมื่อไหร่
Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild con mucho orgullo representando Tailandia.
โดยประเทศเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศในอเมริกากลาง ประชากรราว 6.3 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของประชากรชาวเอลซัลวาดอร์ต่อปีตกปีละ 198,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าเฉลี่ยต่อเดือนตกเดือนละ 16,000 บาทต่อเดือน 10. ประเทศกัวเตมาลา ซึ่งกัวเตมาลานั้นเป็นประเทศในภูมิภาคอเมริกากลาง ประชากรราว 17.1 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของชาวกัวเตมาลาต่อปีตกปีละ 192,000 บาทต่อปี เฉลี่ยตกเดือนละ 16,000 บาทต่อเดือน 11. Ukrain กลับมาในฝั่งประเทศแถบยุโรปกันบ้าง ซึ่งยูเครนตั้งอยู่ที่ทวีปยุโรปตะวันออก เป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในทวีปยุโรปรองจากรัสเซีย ประชากรราว 43.79 ล้านคน รายได้ของประชากรเรียกว่าน้อยที่สุดของทวีปยุโรปเลยทีเดียว ในปีหนึ่งรายได้เฉลี่ยคือ 186,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าเฉลี่ยต่อเดือนตกเดือนละ 15,500 บาทต่อเดือน 12 โบลิเวีย โบลิเวียเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในทวีปอเมริกาใต้ ประชากรราว 12 ล้านคน รายได้ของชาวโบลิเวียต่อปีตกปีละ 137,000 บาทต่อปี เฉลี่ยเดือนละ 11,400 บาทต่อเดือน 13 เวเนซุเอลา ประเทศในอเมริกาใต้ ปัจจุบันมีประชากรราว 28.2 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของประชากรชาวเวเนซุเอลาต่อปีตกปีละ 123,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าเฉลี่ยตกเดือนละ 10,250 บาทต่อเดือน 14 ประเทศฮอนดูรัส ฮอนดูรัสเป็นประเทศในอเมริกากลาง ซึ่งประชากรราว 10.28 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อปีตกปีละ 115,000 บาทต่อปี เฉลี่ยตกเดือนละ 90,550 บาทต่อเดือน 15 นิการากัว นิการากัวเป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในอเมริกากลาง แต่ประชากรนั้นราว 6.8 ล้านคน รายได้เฉลี่ยของประชากรต่อปีตกปีละ 92,000 บาท นั้นหมายความว่าเฉลี่ยตกเดือนละ 7,650 บาทต่อเดือน เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ เรียกได้ว่าได้รับสาระความรู้ทั้งในเรื่องภูมิศาสตร์ประชากรประเทศ และรายได้ของประชากรประเทศนั้นๆ ได้รับความรู้แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว ถ้าชอบใจคลิปแนวนี้อยากให้ SPY ทำคลิปแนวนี้อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์คลิปที่อยากให้ SPY ทำ และที่สำคัญดันกันไว้ให้มากสุดๆได้ล่ะ เพื่อเผื่อคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของ SPY ก็ได้ ช่วย SPY คิดคอนเทนต์ด้วยนะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ